สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Forza Horizon 5 นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Quest Festival Playlist ซีรีส์ที่ 6 ในฤดู Summer ฤดูแรกของซีรีส์ที่ 6 นะครับ ตัวนี้เลย แล้วก็เลเวล9ขึ้นไปนะครับ ถึงจะทำตัวนี้ได้นะครับ โอเค quest แรกนะเป็น4 quest ย่อยนะครับ ตัวนี้จะมี4 quest ย่อยด้านในนะครับ ใน1 quest ใหญ่นะครับ ให้เรากดเข้าไปเล่นเลยนะครับ quest นี้ quest ที่1นะครับ ก็คือให้เราเอาคันนี้ออกมาขับนะครับ Dodge Challenger STR นะครับ quest ที่ 2 ก็คือชนะด่าน drag นะครับ แบบรถเดิมก็คืออย่าเพิ่งไปแต่งอะไรนะครับ ให้มาเล่นด่าน drag นะครับ ตรงนี้เลย ที่จริงด่านไหนก็ได้นะ แล้วก็ปรับตัวนี้นะครับ ให้เป็นง่ายสุดละกันจะได้ชนะง่ายๆนะครับ ด่าน drag ตรงไหนก็ได้นะครับ save เลยแล้วก็ขับปกติเลยครับ ไปเข้าเส้นชัยไปเลยโอเคนะครับ เข้าเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ quest ถัดมานะครับ เป็น quest สนาม drag เหมือนกัน แต่ว่าให้เราไปแต่งรถมานะครับ โดยได้คลาส S1 นะครับ แล้วก็ต้องชนะด้วย ผมให้ใช้จุดนี้แล้วกันนะครับ ไปโหลดได้เลย กด Start Race ไปเลยนะครับ ทำเหมือนเดิมครับ ก็ขับจนเข้าเส้นชัยที่1นั่นแหละ เป็นอันเสร็จ C นะครับ ก็คือถ่ายรูปรถคันนี้นะครับ มีแค่นี้เลยนะครับ quest นี้ง่ายๆ กด P ถ่ายรูปแล้วก็ Enter ถ่ายนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ถ่ายรถคันนี้นะครับ ถ่ายตรงไหนก็ได้ให้มันติ๊กถูก2อันแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับ เป็นชนถัง 25 ถังนะครับ ตรงนี้เลย ด่านจะอยู่ตัวถังนะครับ มันจะอยู่บริเวณ Horizon นะครับ รูปตัว H นั่นแหละชนได้เลยนะ ไอ้พวกถังพวกนี้ครับ ขับชนได้เลย ชนไปเรื่อยๆ จนครบ 25 ถังนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสำหรับ quest ชนถังนะครับถัดมานะครับ เป็น quest รักษาความเร็วให้ได้ 144 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับวิ่งจากฝั่งหนึ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งนะ ก็คือด่านจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงสะพานเลย มันจะเป็นสีส้มตรงนี้นะครับ ให้ใช้ตัวนี้นะครับ quest บังคับนะครับ แล้วก็ใช้จุดนี้นะครับ ขับไปเลยครับ ให้ได้ 144 ครับ ตรงด้านล่างนั่นแหละ เท่านี้เป็นอันเสร็จนะครับ ถัดมาเป็น quest กระโดดไกลให้ได้ 115 เมตรครับ ด่านอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นรูปเครื่องหมายตกใจสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ กระโดดไกลให้ได้115 เมตร ใช้เป็นคันนี้นะครับ Super Van 3 แล้วก็จุดนี้นะครับ ทุกอย่างที่ใช้ในภาคใน quest เนี่ยครับ ก็คือรถบังคับหมดเลยเนาะ ใช้คันอื่นอาจจะไม่ผ่านนะครับ พยายามใช้ตามที่ผมเลือกมาให้ เป็นถัดมาเป็น quest ทำความเร็วสูงสุดให้ได้ 313 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ขึ้นไป ด่านอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องวิ่งจากทางซ้ายไปขวานะ วิ่งไกลๆหน่อยนะครับ ใช้เป็น SLS AMG นะครับ วิ่งไกลๆหน่อยเนาะ แล้วก็พยายามอย่าชนนะครับ จะดีมาก ตัวนี้เป็นจูนนะครับ 313 นะครับ เลขทางขวามือ แล้วเข้าแถบถ่ายรูปพอดีนะครับ แชะเป็นอันเสร็จนะครับ ถัดมานะครับ เป็นแข่งชนะ3ด่านขาวให้ติดท็อป3นะครับ ที่1 ที่2 ที่3 ได้หมดเลยนะครับ แต่พยายามให้ได้ที่1 2 ตาเข้าไว้นะครับ ด่านอยู่ตรงนี้นะครับ รูปกระบองเพชร กดโซโล่ไปเลย 1 2 3 นะครับ แล้วก็ใช้คันนี้นะครับ คลาส10 Race Car นะครับ Alumicraft 2015 ใช้เป็นจุดนี้นะครับ ขับไปเลยนะ ให้ได้ที่1ทุกด่านนะครับ จะดีมาก แล้วก็ความยากระดับ Highly Skill ด้วยนะครับ เหมือนภาคนี้เขาจะตั้งไว้ให้แล้วแหละ2นะครับ เห็นไหมผมได้ที่3ด้วยนะครับ ถัดมาเป็นด่านที่3นะครับ ผมได้ที่1 2ด่านที่3 1ด่านนะครับ อันนี้ก็ผ่านเหมือนกัน ถัดมาเป็นถ่ายรูป Cayman นะครับ ตัวนี้เลย Cayman GT4 ของ Porsche นะครับ เอา Porsche ออกมาขับนะคราวนี้เนาะ แล้วก็มาที่ขวามือสุดของแมปนะครับ มันจะเป็นทะเลนะครับ แล้วตรงที่ผมจอดอยู่นะครับ ก็คือตรงรูปกำแพงที่เขาจะให้เราถ่ายรูปนะครับ พอเสร็จปุ๊บ แล้วก็หันหากำแพงนะครับ กด P เข้าโหมดถ่ายรูป แล้วก็กด Enter เพื่อถ่ายให้ติดทั้งรถแล้วก็ทั้งรูปกำแพงนะครับ เรียบร้อยนะครับ ติ๊กถูก2อันแบบนี้ ถัดมาเป็นแข่งชนะนะครับ ตัวนี้เลย Event Lab ขับไปเลยนะครับ นี่ด่านอยู่ตรงนี้นะ มันมีด่านเดียวนะครับ แล้วก็ใช้เป็นจากัว ตัวนี้นะครับ ใช้จูนนี้เนาะ แล้วก็ขับไปเลยนะครับ แข่ง2รอบ มันจะเป็นวน2รอบนะ ถัดมาเหมือนกันครับ ตัวนี้แข่งชนะเหมือนกันเลย ใช้เป็นคันนี้ครับ แล้วก็จูนนี้นะครับ แล้วก็ กดโซโล่ไปได้เลย ด่านจะงอกมานะครับ ให้มาตั้งความยากให้เป็น Highly Skill นะ ตรงนี้นะ แล้วก็กดสตาร์ทไปเลยนะครับ ก็แข่งให้มันได้ที่1นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ quest สุดท้ายนะครับ เป็น quest แข่งกับบอทชนะ2ครับ3ตานะครับ ที่ผมจะพาเล่นก็คือกดไฟล์ทีมเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้รถคันนี้นะครับ เพราะว่าอีกคันหนึ่งที่มันให้ใช้มันคันละ15ล้านนะครับ ตัวนี้เป็นจุดนี้นะครับ ก็ขับไปเลยนะครับ ให้แต้มสีฟ้าทางขวามือเนี่ยมันนำบอทนะครับ ตัวแต้มหมวกกันน็อกสีฟ้านำบอทเท่านี้แล้วก็เป็นอันชนะนะครับ นำ2ตาปุ๊บจบเกมทันทีครับ ถ้ายังไม่ครบ2ตามันจะให้เราแข่งด่านที่3นะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้ทั้ง2คันเรียบร้อยแล้วก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ